สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้น มาเลี้ยงงัวนะครับ นี่งัวอยู่ ใต้ตารางเถียงนะครับ พอดี มันแดดนะครับ <laughs> งัวงัวมันทนแดดบ่ได้มันก็เลยมามาแอบหลีอยู่ใต้ตารางเถียงนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ผูกกินหญ้าไว้นะครับ พอดี บ่าวจิ้น มาซ่อมเบ็ด นะครับ ซ่อมเบ็ด เปลี่ยนเบ็ดใหม่นะครับ เพราะว่าเบ็ดเก่า เบ็ดเก่ามันมันบ่คมแล้วนะครับ นี่มัน ขี้สนิมกินแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น ไอ้เบ็ดเก่าของ ของอยู่ของอยู่บ้านนี่แหละครับนะครับ บ้านนี้ที่นี่บ่าวจิ้นสิเอาไปใส่ ก็มาเบิ่งก็มันมันมันบ่เข้านะครับ มันเป็นขี้สนิมก็เลยสิเปลี่ยนเบ็ดใหม่นะครับ ซื้อเบ็ดใหม่มานะครับ นี่นะครับ เบ็ดใหม่มา เบ็ดเบอร์เบอร์สิบสี่นะครับ เพราะว่า บ่าวจิ้นมักไปใส่เบ็ดนะครับ มักไปใส่เบ็ดก็เลยสิซ่อมเบ็ดใหม่นะครับ เพราะว่าเบ็ด ที่บ่าวจิ้นไปใส่นี่ มันหักเทื่อละหลังสองหลังนะครับ อีกอย่างมันก็หายไปนำนะครับ นี่นะครับ ที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนจากสายเอ็นนะครับ เป็น สาย สายลีดนะครับ นะครับ สายลีดสีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นสายที่แบบ มันสีบอแบบ มันสีบอยืดนะครับ มันสีบอคดเวลาแบบปลาถืกนะครับปลาถืกหรือว่าปลาไหลถืกเพราะว่าปลาไหลมันมันมันสิดึงแห้งนะครับ มันสิไปเกี่ยวพวกกอหญ้ากอหยังแล้วก็ เฮ็ดให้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 แบบ เอ็นมัน เขาเอิ้นอีหยังนะเอ็นมันแบบ เอ่อเอ็นมันอีหยังนะแบบมันยืดนะครับ นี่มันยืดแล้วมันก็แบบ เฮ็ดให้มันแบบ บ่ตรงนะครับ ก็เลยใส่สายลีดนะครับ สายลีดนี่แบบจะตรงตลอดนะครับ แล้วก็จะบ่ขาดน้ำนะครับ ซื้อมากับแพงอยู่นะครับ นี่นะครับ สายลีด ก็เลยจะเบียร์เปลี่ยน เห็ดเบ็ดใหม่นะครับ นี่ นี่นะครับ สิเปลี่ยนใหม่ทั้งเบิดนะครับ ก็มาเลี้ยงงัวนำแล้วก็มา มาเปลี่ยนเฮ็ดเบ็ดใหม่นำนะครับ เพราะว่าภายภาคหน้านะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็ต้อง ได้เอาเบ็ดพวกนี้ไปใส่นะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นไปใส่แล้วก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ก็หากินหมานอยู่เนาะ <laughs> จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ นะครับ ก็สิมีคลิปดีๆนะครับ คลิปดีๆถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ นี่ ก็สิซ่อมเบ็ดไว้นะครับ ปกตินะครับ ถ้าบ่าวจิ้นใส่ ใส่เบ็ด ถ้าบ่าวจิ้นไปซื้อหวกมานะครับ มันมันก็ต้องพยายามใส่ให้เบิด เพราะว่า ถ้าขังไว้โดนนะครับ หวกมันก็จะตายนะครับ ก็เลยต้องไปใส่ทุกมื้อนะครับ เอ่อเพราะว่ามีแฟนคลับนะครับ บางคนเขาเขามาถามนะครับ ว่า เป็นหยังคือ ต้องอ่าแบบ มีปลาหลายแท้คืออิหยังจั่งซี้นะครับ ก็เลยว่าก็อธิบายให้ฟังนะครับ ว่า บ่าวจิ้นถ้าไปซื้อหวกมาก็ต้องพยายามใส่ให้เบิดนะครับ เพราะว่าหวกมันสิตายขังไว้โดนก็ตายนะครับ นี่นะครับ นี่ เฮ็ดเบ็ดไปนำเลี้ยงงัวไปนำนะครับ <laughs> เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนอาวุธนะครับ จาก จับปากกานะครับอยู่หน้าคอมนะครับเฮ็ดงานนะครับ มาเป็น จับเบ็ดแทนนะครับ จับจอบจับเสียมนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับซอยคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ถ้าเกิดเฮาบ่ ขี้คร้านนะครับ จั่งใดอยู่บ้านนอกเฮาก็ อยู่ได้นะครับ เนาะ เพราะว่า กรุงเทพค่าใช้จ่ายมันก็หลายนะครับ อีกอย่างมันก็ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดเนาะ อาจสิเป็นแบบจุด อิหยังนะจุดอิ่มโตของบ่าวจิ้นก็ได้เนาะ อืมก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาซอยคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ บ่มีไผซอยนะครับ ก็เลยว่ากลับมาอยู่บ้านลาออกจากงานแล้วก็มาอยู่บ้านนะครับ ตั้งแต่บ่าวจิ้นก็ออกจากงานก็ตั้งแต่วันที่ เอ่อ เอ่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ นี่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนเดือนเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ เมื่อยก็เซานะครับ เฮ็ดงานเมื่อยก็เซานะครับ งานของเฮาเนาะถ้าเฮาเฮ็ดเองก็ได้เองนะครับ อีกอย่างบ่าวจิ้นก็มีพื้นที่บ่าวจิ้นอาจสิแบบปลูกพวก อ่าผักผลไม้นะครับ เป็นพวกบักม่วง ขนุนนะครับ พวกละมุดลำไยจั่งซี้นะครับ ปลูกไว้กินนะครับ เพราะว่ามีอ่า ต่อไปภายภาคหน้านะครับ เฮาปลูกไว้สองสามปีนะครับก็สิได้กินลูกแล้วนะครับ ถือว่าเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ <laughs> จังใดก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามา กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับ เนาะเป็นกำลังใจให้ อ่าลูกสาวนาคนนี้แน่เนาะ <laughs> ครับ นี่เดี๋ยวบ่าวจิ้นกับสีซ่อมเบ็ดนะครับ แล้วก็ เลี้ยงงัวไปนำนะครับ คุณแม่มาก ไอ้นี่แล้วนะครับ นี่ <laughs> คุณแม่มาย่ายงัวแล้ว <laughs> มันบ่ออกจากไอ้นี่ได้แม่ มันฮ้อนเนี่ยเอาออกไปมันก็ฮ้อนแดด มันก็เข้ามาห่มคือเก่า นี่มัน
เออจังหน่อยจังไปตลาดเพลง
มันแดดบด มันแดดบดมันก็หาก็ออกไปกินนี่ นะครับพอดีคุณแม่มาย่ายงัวนะครับ <laughs> เพราะว่าแดดมันเริ่มบดแล้วงัวมันก็ออกไปกินหญ้านะครับ ปกติ ปกติงัวนะครับงัวสิทนแดดนะครับ นะครับ งัวสิทนแดดนะครับ แต่งัวบ่าวจิ้น บ่คือบ้านคือเมืองนะครับ <laughs> บ่ทนแดดนะครับพอพอมันแดดแห้งๆนะครับ มันร้อนมันก็มาเข้าห่มนะครับ ปกตินี่งัวสิทนแดดนะครับ อ่าบ่ทนฝนนะครับ ควาย สิ บ่ทนแดดนะครับ แต่ทนฝนนะครับ ควายจะอยู่กับน้ำนะครับชอบชอบอยู่กับน้ำชอบแมบน้ำนะครับ ต้องเลี้ยงไว้ใกล้ๆหนองเนาะ เจ้าถือเสียมมาหาหยังแม่
โอ้ยว่าเบิ่งไม่คืออี
อืม หน่อไม้หน่อไม้ยังอยู่นี่ อ๋อ นะครับ พอดีคุณแม่เพิ่นมาหาหน่อไม้นะครับ <laughs> มาหาหน่อไม้ หาไปแกงบ่แม่ แกงเที่ยงนะบ่
เอามาเอามา
งัวตัวดำนี่บ่ยอมออกเลยอยู่นี่มันฮ้อนแดดเนาะ ฮ้อนแดดก็เศร้างาบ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 อยู่นี่มันบด นี่ครับ เพราะว่าเลี้ยงงัวมันต้องย้ายบ่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าผูกไว้ลักเดียวมันก็บ่อิ่มเนาะ หญ้าบางเทื่อมันก็ ถ้า ถ้าปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยงัวนี่มันก็ แบบมันก็ออกไปหากิน กินอ้อยกินมันเขานะครับ งัวบ่าวจิ้นนี่แบบปล่อยปุ๊บนี่ไปปั๊บเลยนะครับ แบบเร็วเลยนะครับ <laughs> จะมีอ่าจะมีไอ้โตจ่าฝูงก็คือ โตอีแกนะครับซื้ออีแกแล้วก็มีโตไอ้ โตแม่อีกตัวหนึ่งนะครับซื้อจรวดนะครับ เจ้าจรวดนะครับ <laughs> จะไปเร็วนะครับตัวนี้บ่สนนะครับ พอปล่อยปุ๊บนี่ย่างเด้งเด้งเด้งเข้าสวนมันเลยนะครับ สวนมันสวนอ้อยเขานะครับ ก็ต้องตามนะครับ ตามไล่ตามจับนะครับ เพราะว่าถ้าบ่รัดไว้เนี่ยไปกินอ้อยกินมันเขาแท้ๆนะครับ และอีกอย่างนะครับ อีกช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงลงไร่ลงนานะครับก็แฮ่งสิแบบหาบ่อนเลี้ยงงัวลำบากนะครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็จะบ่มีบ่อนเลี้ยงนะครับ บ่าวจิ้นก็จะเอาไปเลี้ยงอยู่สวนอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่ว่าไถไถปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไอ้เจนนี่นะครับ ตอนนี้ก็หว่านไปแล้ว แต่บ่ฮู้ว่ามันสิออกออกปงออกมาหรือยังนะครับ แต่มันก็จะมีหญ้าเก่าอยู่นะครับ ก็อาจจะไปเลี้ยงอยู่ตรงตรงตรงพุ่นนะครับ นี่แดดเริ่มบดงัวก็เริ่มออกกินหญ้าแล้วนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิซ่อมเบ็ดต่อนะครับ นี่ เดี๋ยวจะว่าใส่อย่างเดียวบ่ซ่อมนะครับ <laughs> ใส่กับหมานอยู่นะครับเฮ็ดเบ็ดก็เป็นอยู่นะครับนี่ แต่แต่เฮ็ดไอ้เหลาคันเบ็ดนี่มันมันสิยากแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องเหลาอย่างดีนะครับ แล้วก็ต้องมาเฮ็ดไอ้ตรงนี้มันนะครับ ที่เกาะเบ็ด นี่นะครับ เขาเอิ้นบ่อนเกาะเบ็ดเนาะ นี่บ่อนเกาะเบ็ดแล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้ปลายมัดเบ็ด นี่นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ